เครดิตสกอร์คืออะไรนะคะ คะแนนเครดิตเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้นะคะจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการที่คะแนนเครดิตสกอร์ตกนะคะ อย่างเช่นการยื่นขออนุมัติสินเชื่อบ่อยๆนะคะ ก็คือใครที่ขอสินเชื่อบัตรเครดิตบ่อยๆ หลายๆบัตรนะคะ โดยเฉพาะการขอบัตรเครดิตแล้วไม่อนุมัติ อันนี้จะทำให้เครดิตสกอร์เราตกอย่างแน่นอนเลยค่ะ และใครที่ขอสินเชื่อบ้านนะคะ ขอไปหลาย ๆ ที่หลาย ๆ ธนาคารอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเอามาพิจารณานะคะ แบบนี้นะคะจะทำให้คะแนนเครดิตบูโรเรานะคะ ตกลงมาด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าขอแล้วไม่รับสินเชื่อหลาย ๆ ที่อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะจะแนะนำใครที่ไม่ต้องการให้เครดิตสกอร์ของตัวเองตกนะคะ ก็สามารถขอเครดิตบูโรของตัวเองผ่านแอปธนาคารที่เรามีเช่นธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยนะคะ และให้เจ้าหน้าที่ผู้มีความเชี่ยวชาญช่วยคำนวณให้ก่อนนะคะ ว่าจะกู้ได้หรือไม่นะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่ต้องการให้เครดิตสกอร์ตัวเองตกนะคะ สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาเจ้าหน้าที่สินเชื่อที่โครงการปราวตีแลนด์แอนด์เฮาส์ของเราได้นะคะ เพราะเราจะนำส่งให้เคส by เคสนะคะ ไม่ทำให้เครดิตสกอร์ของลูกค้าตกอย่างแน่นอนเลยค่ะ เพราะเราเชี่ยวชาญและดูแลเรื่องสินเชื่อสำหรับใครนะคะ ที่มีข้อสงสัยต่างๆ เกี่ยวกับการยื่นกู้ซื้อบ้านนะคะ สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับคลิปดีๆ เกี่ยวกับสาระเรื่องบ้านด้วยนะคะ